เพื่อนไปโรงเรียนกันเถอะได้เลย โอ้โรงเรียนสวยจัง หลงมาอะไรกันเนี่ย
ใช่ใช่
เราจะทำยังไงดีอ่า
อืม ออกไปกันเลย ดัง กำลังทำ TikTok
ลุงอยากทำ TikTok เหรอ
เราเองก็ไปทำท่าขุดให้เขาเห็นด้วย
ได้ถือให้หน่อยเชื่อกันขุดแล้ว นี่
เอารีบเข็นมาสิ
เดี๋ยวก็ไปที่เร็ว
นี่ไงอุปกรณ์
อืมอ่ะ
นี่ไงอุปกรณ์ นี่ไงอุปกรณ์ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
นี่ไงอุปกรณ์
นู่นกิ้งกือสายกิ้งกือเข้าเข้าเข้ารูก่อน เออนั่นแหละเออเป็นก็กรีดออกกรีด มันชอบเวลาทำมันชอบมีตัวอะไรมาแจมไงเป็นก็กรีดกิ้งกือก่อน
<laughs>
น่ากลัว
เฮ้ย
มันตัวยาวมาก สับมันได้ไหม
เฮ้ยอย่า
เอาเขี่ยวไป
มันมันตัวยาวมากเลยเจ๊
เราจะทำร้ายมันเกินไปนะ
ไปใช่กิ้งกือ
ทำไมตัวยาวขนาดนี้หรอ
ลุงลุงมันไม่ใช่กิ้งกือด้วยซ้ำไป
อุ้ยไม้หักเลย
ลุง
โอ้ my god
โอ้ my god
เอาจอบตบเข้า เออ
อ่าแล้วพี่ด้าจะมาบังกล้องทำไมอ่ะ
ยุงกัดหนู
เออเขย่าเขย่าด้วย
เอาไปเกี่ยให้มัน
ยุงเยอะ
เท่ากัน
สวยงาม
เดี๋ยวรองเท้า
เข้ากันเข้ากันน่ะ เออ
นี่ไงอุปกรณ์เนี่ย เรามาช่วยกันทำกันเถอะ
โอ้เตียงก็สองคนเตียงจะได้สวยๆเอาไปเออเอาให้มันเรียบ เนี่ย
มันก็ไม่เรียกสิลุง
เอาพี่ลิ้นโชว์กดโหด
เอาหัวอะไร
เนี่ยเอาจอบแล้วฟันให้ลงตรงเนี้ยมายืนตรงนี้ยืนตรงนี้นี่แล้วฟันให้มันขาดเออ
เฮ้ยกบ
เฮ้ยกบ
เออช่างมัน
ย่า
เออ
ขาดไหมล่ะ
เออถ้าขาดแล้วยิง
โอ้ย โอ้ย
เออ
โอ้ย โอ้โหปู
ขาดแล้ว เป็นรูเลย
ขาดตรงไหนวะเนี่ยยังอีกชั้นก็ยังไม่ขาด
เนี่ยขาดแล้วเนี่ย
ได้เรื่องไหมเนี่ย
ได้ นี่คือยางมะตอยจริงเหรอ ถุงเดียวพอแล้วลุง รู้ว่าทำไมต้องหลายถุงลุง
พอที่ไหน เอ้าพนักงานเกียร์
โอ้ มันเลยอ่ะลุง ลุงโอ้ my god
เอ้าพนักงานเกียร์
เฮีย
ระวังโดนมือเดินเสื้อผ้านะ
เออวางโดนเสื้อผ้านะ
ต้องตักไว้นิดหนึ่ง แล้วค่อยเอาวางต่อ โอ๊ยได้เอาขึ้นไปทำไม
เออ เออ
อุ้ย จะให้หนูสับอีกไหมลุง
เนี่ยเอาสับอีกเอาสับอีกอันนึง เอาหลบหลบไปอยู่กับป้าหมวย อือหือเอา
ผิดข้างผิดข้างผิดข้าง
เออ เออ โอเคพอ หาตรงไหนวะเนี่ย
มันฟ้าก็ลุงบอกให้พอ
สับไม่ได้โดนตรงกลางเลย
ลุง แล้วให้มันโดนตรงกลางเหรอลุงอยากให้มันโดนตรงกลางเหรอ
อ๋อ ตรงกลางที่มันจะได้ของง่ายๆ
แล้วก็ลุงไม่พูด ลุงไม่พูดหนูจะรู้ไหมล่ะ
ป้าหนูตบยุงไปได้สี่ตัวเลย
เหรอ
ลุงมันก่อนหนูแต่หนูไม่ได้ตีหนูแค่เขี่ยมันออกไปเพราะหนูไม่เห็นว่าเป็นยุง
เขย่าขา อ้าวเดี๋ยวคนนี้ไม่ได้ช่วยงานเลยเนี่ย เกาเลยไอ้นี่เนี่ย
ลุงสลับอาวุธกันได้ไหมเนี่ย
ได้ไป
เออลุงอาวุธลุง
เดี๋ยวรถมาย่ำก็จะพอดีสวยพอดี
แล้วลุงต้องลงทุนเอารถมาย่ำเลยเหรอลุงไม่ต้องแขนหนู
เก็บงานมีกระสอบพอดีเลย
อีกกระสอบนึง ลุงหนูขอที คราวนี้เอาตรงกลางเลย เอาดู
อ่าตรงกลาง
กลางเลยนะ
อืม
ทดสอบก่อน กลางลงด้วยนะ
เออเออตรงนั้นแหละ โอ้โห
ไม่กลาง
กลางมาก กลางสุดๆกลางแล้วกลางอีก
เออ
<laughs>
เออ
โอ้ยจะขาดบ่
เออ
ขาดแล้ว
เออ
เข้าใจลุง เข้าใจอะ
พอใจแล้วมา ยุงกัดน้องแล้ว
เนี่ยตรงกลางไว้ลุง
ไม่โดนยุงกัด
ไม่รู้ มันแนวตรงกลางลุงตรงกลางหนูหนูมองว่าตรงกลางล่างกว่าแล้วเนี่ย ถ่ายอยู่เหรอ
ก็คอนเทนต์ คอนเทนต์หน้านะ นี่ตัวใหญ่บักเอฟ
กี่ตัวแล้ว
หกตัว
ได้อย่าพูดสิ ก็เหมือนกำลังถ่ายอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปนี่ได้
ให้ตัดต่อ
ตัดต่อเป็นรูปภาพ
อ้าวไปพนักงานป่า
เออ
หัวลุงนะ
หนูเอาหัวลุงไม่ไว้หรอก
เดี๋ยวถ้าจบก็คือตัวเองมาเล่นเซิร์ฟผ่านตรงนี้
อ๋อ เซิร์ฟเลยเหรอ
อ่าได้เดี๋ยวลุงไปเอารถรถมาย่ำให้ เอาพอยุติ แล้วเดี๋ยวลุงเอารถมาย่ำแล้วก็มันจะเสร็จพอดี
ลุงรีบมานี่นะ
ฮะ
อยากเล่นเซิร์ฟแล้ว
ไปตัวเองกลับไปบ้านก่อนเดี๋ยวลุงเอารถยนต์มาย่ำก่อนเพราะว่าน้ำหนักเราเราไม่มีที่
วางไว้นี่ดีกว่า
เอากลับไปเลย เอาปลากลับก่อน เราเอารถมาย่ำ
สรุปสำเร็จไหมเนี่ย
สำเร็จ ทำไมยังไม่สำเร็จเล่า